ครับมาดูยอดที่เขียวแต่เขียวไม่มากนะครับเดี๋ยวผมจะดูย้อนภาพวิดีโอให้ ตัวนี้มันกลับมาเขียวนะครับเขียวแบบเหมือนโดนน้ำร้อนลวกนะครับเนี่ยใบบิดงอนะครับใบ เป็นช้ำๆนะครับดูเซลล์ของใบนะครับเนี่ย ไม่แน่ใจแต่ผมเคยเจอแบบนี้ก็คือถ้าอัดธาตุแมกนีเซียมมากเกินไปมันจะเร่งแก่มันจะเขียวอย่างนี้แหละครับแล้วมันก็ฉ่ำๆอย่างนี้ นะครับอย่างใบแก่มันก็เหมือนกับโดนน้ำร้อนนะครับเนี่ยเหมือนโดนน้ำร้อนลวกเลย นะครับมันไม่เขียวเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นฉ่ำๆอันนี้น่าจะเป็นธาตุแมกนีเซียมนะครับผมดูก่อนว่าเดี๋ยวผมจะบันทึกในตอนเย็นนี้ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูซิว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไรถ้ามันเกิดการ คืนตัว ก็แสดงว่ามันได้รับธาตุแมกนีเซียมเยอะเกินไปแต่ถ้ามันไม่คืนตัวแล้วมันเหี่ยวแล้วมัน ฉ่ำแล้วมันร่วงหรือมัน เฉาไปเลยนะครับก็แสดงว่ามันเป็นธาตุอื่น เยอะเยอะจนเกินไปนะครับแต่ลักษณะเขียวอย่างนี้เขียวฉ่ำๆเงี้ยผมเคยเอาธาตุแมกนีเซียมที่สูตรเข้มข้นนะครับแล้วฉีดเข้าไป มันก็จะเป็นฉ่ำเหมือนโดนน้ำร้อนลวกนี้แหละครับนี่ครับ ใบอันนี้เป็นใบเพใบอ่อนนะครับเนี่ยกลายเป็นฉ่ำไปเลยฉ่ำเหมือนกับเรา จุ่มลงไปในน้ำร้อนลวกแต่พอจับดูมันไม่นิ่มเหมือนตอนเช้าก่อนฉีดนะครับ มันกลายเป็นแข็งกระด้างครับเนี่ยกลายเป็นแข็งกระด้างเลย นะครับอาการแบบนี้ มันไปในทางที่ไม่โอเคมากกว่านะครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันจะคืนไหมแต่ถ้าพรุ่งนี้เขียว ใบเขาเหยียดตรงกลางชูชันนะครับในช่วงเช้า ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้ามันโทรมไปอย่างนี้แล้วก็ลวกเป็นกระด้าง แข็งแห้งใบไม่กรอบไปเลยนะครับก็แสดงว่า มันไม่ใช่นาโนแล้วนะครับมันน่าจะเป็นโทษต่อพืชมากกว่านะครับ น่าจะผมสรุปได้เลยถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับพรุ่งนี้ จะรอดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันไม่นิ่มนะครับมันไม่เขียวมันไม่คืนสภาพตามธรรมชาติเขียวแบบธรรมชาติแสดงว่าธาตุตัวนี้เป็นธาตุแมกนีเซียมแน่นอนนะครับ แต่อาจจะมีธาตุอื่นที่รวมอยู่ด้วยนะครับแต่หนักไป ในแมกนีเซียมนะครับส่วนยอดพวกนี้บางทีมันดำไปเลยเห็นไหมครับเนี่ย ดำช้ำเลยเห็นไหมครับเนี่ยช้ำไปเลย ซูมละเอียดไม่ได้ครับเนี่ยมันจะเป็นก้านดำไปเลยครับเนี่ยก้านดำสีน้ำตาลดำเลยนะครับเดี๋ยวจะดูอีกครั้งหนึ่งว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นแบบไหนดูเหมือนยอดมันจะไหม้ด้วยซ้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ไปในทิศทางที่ไม่โอเคนะครับ ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ วันนี้เป็นเช้าวันที่9ตุลา65นะครับเป็นวันอาทิตย์ ผมทำการทดลอง ฉีดนาโนไปนะครับ วันวานนะครับ ซึ่ง 9 นาฬิกาวันเสาร์นะครับก็ครบรอบนะครับ1 วัน 1 คืน ผมจะพามาดูว่า มันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อคลิปที่ผมดูตอนเย็น เมื่อวานนี้ด้วยนะครับ เฉพาะต้นนี้แหละครับเดี๋ยวค่อยไปดูต้นใหม่ ดูจากการดูนะครับ ลักษณะที่อาการที่เขาดีขึ้นนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ มันจะเริ่มจากวันวานนะครับมันสีดำคล้ำเลยนะครับ เนื่องจากเขาได้รับสารเคมีนะครับเนี่ย มันก็จะ วันวานนี้จะเป็นน้ำตาลดำเข้มแต่ตอนนี้เป็นน้ำตาล ขึ้นมา ที่เป็นสีซีดจางสักนิดหนึ่งนะครับก็คือมันฟื้นขึ้นมานิดหน่อย แต่ในเรื่องของตาใบมันเหมือนกับ แห้งกรอบนะครับหรือไหม้ไปเลยนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเป็นเพราะอะไร ส่วนใบนะครับส่วนใบ มันก็ยังเป็นห่ออยู่เดี๋ยวไปเทียบดูแล้วกันกับที่ผมถ่ายวันๆนะครับว่ามันห่อมากน้อยแค่ไหนแบบไหนอย่างไร แต่สังเกตเห็นได้ว่า เซลล์ของกระดูกใบนะครับหรือเขาเรียกว่าที่เป็นก้างปลานะครับไม่ว่าจะเป็นกลางใบก็ดี ขอบก็ดีนะครับมันจะมีความเขียวขึ้นนะครับเขียวขึ้น เขียวเข้มขึ้นนะครับโดยเฉพาะที่เป็นสันใบนะครับกระดูกกลางใบก็เรียกนะครับแล้วแต่จะเรียก ก็เขียวขึ้นนะครับเขียวขึ้น 3 สิ่งที่สังเกตได้เห็นช่องว่างระหว่างเซลล์ช่องว่างระหว่าง ที่เป็นกระดูกใบนะครับมีเขียวเขียวขึ้นนะครับ เขียวขึ้นเขียวขึ้นอย่างเห็นทันตานั่นแหละครับ ก็คือผิดปกติเลยนะครับทุกใบ ใบอื่นๆก็เช่นกันแต่ตัวห่อนี้เดี๋ยวค่อยไปเทียบดูนะครับคล้ายๆว่าการห่อมันห่อเดิมอยู่แล้วนะครับมันโดยปกติมันห่ออยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันฉ่ำน้ำพอฉีดตัวนี้ไปมันก็เห็นมีความต่างประมาณนั้นนี่ครับ เดี๋ยวเทียบให้เพื่อนสมาชิกเทียบ คลิปเดิมวันวานดูนะครับ ส่วนสิ่งที่ผมสังเกตเห็นเป็นข้อที่4นะครับ ข้อที่4ผมจับดูใบมันจะหนาขึ้นครับใบมันจะหนาขึ้นทุกใบนะครับมีน้ำหนักนะครับเห็นไหม ที่ปลายเนี่ย มันจะมีน้ำหนัก ดูที่ว่าวันวานมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่พอมันมีน้ำหนักขึ้นมันจะทิ้งตัวลงนะครับ นี่แล้วก็มาสัมผัสที่ใบมันจะมีความรู้สึกหนาๆขึ้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่ได้สังเกตเห็น ที่เป็นต้นนี้นะครับได้ฉีด สาหร่ายทะเล ฉีดนาโนนะครับ นาโน วันนี้เพื่อนให้มา ก็เลยทำการทดลองฉีดทุกต้นนะครับในส่วนนี้ทุกต้นเลย นะครับ ก็ยังมีอาการที่ยังหนักไปทางสารเคมีอยู่นะครับก็ยังไม่สดชื่นเท่าไหร่ ดูที่ใบนะครับเนี่ยขอบใบก็ยังไม่หายบิด นะครับโดยเฉพาะใบอ่อนยังไม่กลางใบเพนี่ก็ยังไม่กลางนะครับ แต่ก็ยังมีความเขียวอยู่นะครับความเขียวความสดอยู่ เนี่ย ทุกตัวนะครับอย่างตัวนี้นะครับก็ยังเป็นขอบใบที่บิดอยู่ นะครับแต่ยังไม่กลางดีแบบนี้นะครับถ้ากลางนี้แบบนี้แสดงว่า เขาสมบูรณ์หรือเขามีความพร้อมเต็มที่นะครับแต่ตัวนี้ดูเหมือนอาการฉ่ำอยู่นะครับ ฉ่ำสารเคมีอยู่ ปลายใบไหม้ไหมปลายใบก็ไม่ไหม้นะครับปลายใบก็ปกติ นะครับ แต่ส่วนที่ว่าเป็นตาเม็ดข้าวสารก็ดีนะครับตาเม็ดข้าวสารก็ดี หรือเป็นยอดอ่อนก็ดีที่แตกปรินะครับ ดูเหมือนจะไม่ได้นะครับดูเหมือนจะไม่ถูกกันกับนาโนตัวนี้นะครับ เพราะว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าตัวที่เม็ดข้าวสารเขาดำเหมือนกับเขาจะไหม้ไปเลยนะครับเนี่ย แห้งกรอบ นะครับแห้งกรอบคือไม่เขียว คือไม่พร้อมที่จะเดินออก และในขณะเดียวกันที่เป็น ยอดผลิแดงตัวนี้นะครับเนี่ย มีกลีบบางกลีบคดงอเห็นไหมครับเนี่ยบางกลีบคดงอ บางกลีบพอคดงอมากๆนะครับมันก็จะร่วงนะครับ พอมันร่วงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหลือแต่เม็ดข้าวสารนะครับนี่อย่างตัวนี้เป็นต้นนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นต้นนะครับมันก็กำลังจะร่วงนะครับเนี่ยบางทีเขารับสารเขารับธาตุอาหารเยอะเกินไปมันก็จะร่วงประมาณนี้ครับเนี่ยนี่คือกลีบแรกนะครับ ถ้าเขารับสารเคมีไม่ไหว กลีบตัวนี้ก็จะไหม้ไปพอไหม้ปุ๊บมันก็จะเหลือแต่ยอดตัวนี้ครับนี่ ก็คือเป็นยอดเม็ดข้าวสารไอตัวที่เป็นยอดหลักตัวนี้เห็นไหมครับมันร่วงไปแล้วครับเนี่ย นี่คืออะไรก็ตามนะครับที่มันได้รับสารเคมีมากเกินไปมันจะเป็นลักษณะ ร่วงนะครับก็คือเป็นกลีบ แรกๆของเขาที่ออกมามันจะร่วงนะครับ พอร่วงเสร็จมันก็จะเหลือแต่ ที่เป็นยอดเม็ดข้าวสารอยู่ตรงกลางนะครับประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีทางใบ หรือ ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีทางดินถ้ามันเยอะเกินไปพวกกลีบใบมันจะร่วงนะครับกลีบใบมันจะร่วง เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วที่สังเกตนะครับดูปลายใบตรงนี้นะครับที่ปลายยอด ปลายกลีบของเขาเนี่ยมันจะแห้งครับ นะครับมันจะไหม้นั่นแหละครับมันจะไหม้เนื่องจากรับสารอาหารสารเคมีเยอะนะครับนั่นคือ มันเขาเรียกว่ามันเป็น toxic นะครับก็คือมันมีโทษต่อพืชในบาง บางประเภทใบนะครับบางประเภทใบ กรณีที่เป็นใบเพเขาอาจจะไม่มีผลกระทบมากนักเนื่องจากว่าเขามีความหนาเขามีความเข้มเขามีเซลล์ที่แข็งแรงแล้วนะครับอย่างมากเขาก็ห่อหรืออาจจะบิดนิดหน่อยนะครับพอสัก 2-3 วันสารเคมีเริ่มหายเจือจางไปนะครับ ก็ คืนสู่สภาพเดิมนะครับส่วนที่เป็นใบอ่อนนะครับก็คงจะใช้เวลาบางใบก็ฉ่ำไปเลยอันนี้ก็ยังไม่หายฉ่ำนะครับเนี่ยยังไม่หายฉ่ำนะครับอันนี้ก็ยังไม่หายฉ่ำนะครับประมาณนี้ การที่เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันที่ว่า ยอดใบมันร่วงนะครับผมมีต้นตัวอย่างอยู่เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าพูดในคลิปเดียวกันอาจจะยาวไปเพราะจะต้องไปตัดต่อกับตัวเดิมที่ผมได้ดูเมื่อวานนี้นะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันในเรื่องของการฉีดสารนาโนนะครับว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียใบอ่อนตัวนี้ยังฉ่ำไม่หายนะครับเหมือนกับวันวานนะครับ ส่วนใบที่เป็นใบเพนะครับที่เป็นใบเพไม่มีปัญหาสังเกตได้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขายังสด อยู่เหมือนเดิมนะครับยังเป็นปกติแต่ด้านหน้าเนี่ยเขาจะออกอาการฉ่ำให้เห็นนะครับแล้วก็มีการห่อนะครับแต่ส่วนที่ดีก็คือเขามีความเขียวเพิ่มขึ้นนะครับมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น แล้วก้านตรงนี้ที่ดำนะครับเขาก็จะเริ่ม หายเจือจางหายนะครับเริ่มสีคืนกลับสู่สภาพเดิมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้แต่ก็คงจะไม่กระทบในเรื่องของที่ว่าใบร่วงหรือว่าใบเหี่ยวเฉาฉ่ำหรือตายหรืออะไรประมาณนั้นคงจะไม่มีตามดูสภาพผมจะเดินดู ทุก ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับทุกช่วงๆผมจะมาสังเกตดูตลอดเวลานะครับก็อยู่ประมาณนี้ก็ยังอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนักสารอยู่ประมาณนี้ครับนั่นคือสิ่งที่เราได้ทดลองนาโนไปแล้วนะครับ ผมสรุปได้ว่านาโนนี้นะครับก็เป็นธาตุองค์ประกอบของแมกนีเซียมครับ เพราะว่า อาการแบบนี้นะครับผมได้ทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วได้ทดลองไปแล้วนะครับว่าถ้ากรณีฉีดแมกนีเซียมเข้าไปนะครับถ้าเป็นแมกนีเซียมไปเจอใบอ่อนมันก็จะห่อเหี่ยวแบบนี้แต่ถ้าเป็นใบเพนะครับถ้าโดยปริมาณไม่มากนักนะครับ คือไม่เข้มข้นจนเกินไปใบเพเขาก็จะเขียวนะครับซึ่งมันจะไม่ห่ออย่างนี้นะครับแต่บังเอิญว่าวันวานนี้เพื่อนให้มา1ช้อนโต๊ะนะครับ เขาผสมมาให้เรียบร้อยนะครับผมเอามาฉีดแล้วก็ใส่สารจับใบอีก1ช้อนโต๊ะน้ำ15หรือ15 ลิตรประมาณนั้นนะครับ มันก็เลยอาจจะเข้มข้นไปนิดนึงนะครับ ก็พอมาฉีด มันก็เลยกลายเป็นสารเคมีเข้มข้นไปมันก็เลยจะบิดแต่เป็นอาการเดียวกันกับ ธาตุแมกนีเซียมครับ ก็อาจจะเป็นนาโนผงนาโนนะผมไม่แน่ใจผมโทรศัพท์ถามเขาเขาก็บอกว่ามันมีธาตุหลายอย่างมีอะไรหลายอย่างซึ่งเขาบอกไม่ได้นะครับ เขากลัวว่า เราจะไปก๊อปปี้ขาย ต่อหรือกลัวยังไงไม่แน่ใจเขาไม่บอกนะครับรู้แต่ว่ามีหลายๆอย่างรวมกันผสมกันครับเขาก็ตอบประมาณนั้นนะครับเราก็ต้องทำใจในเมื่อเขา ได้ทำการทดลองนู่นนี่นั่นเขาคงจะคิดว่าเป็นสูตรของเขา เขาเอาไปใช้อย่างอื่นนะครับเขาเอาไปใช้กับนาข้าวเอาไปใช้กับมันกับมันสำปะหลังนะครับ ก็เลยเอามาทดลองใช้กับ ทุเรียนนะครับเนี่ยสภาพประมาณนี้เอามาทดลองใช้กับทุเรียน ก็ตามสภาพที่เห็นนะครับ แต่ถ้ามันไม่เข้มข้นจนเกินไปมันอาจจะไม่เป็นใบห่อใบบิดแบบนี้นะครับก็น่าจะพอใช้ได้นะครับเพราะว่าถ้าต้องการเขียวแต่ปกติถ้าต้องการเขียวอย่างนี้ก็ไม่ถึงกับเป็นนาโนก็ได้นะครับไม่ถึงกับเป็นนาโนเอาเพียงแต่แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียม 31% นะครับที่มีขายตามท้องตลาดไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada มันก็เขียวแบบนี้เหมือนกันนะครับก็เขียวแบบนี้เหมือนกัน ก็ส่วนที่ว่า ฉีดลงไปแล้วตาใบพวกนี้มันจะแตกดีกว่าเดิมไม่ใช่ครับสรุปได้เลยว่าไม่ใช่เพราะข้อตาใบในเมื่อรับสารพวกนี้ไปมันมีแต่กรอบแห้งแล้วก็ร่วงหล่นแล้วกลีบเล็กๆเขาก็ยิ่งร่วงนะครับมันไม่ได้แสดงเห็นปลายดีดขึ้นมาแล้วก็ ที่เป็นกลีบของมันไม่เขียว เขียวก็เรียกว่าเขียวออร่าครับถ้าไม่เขียวออร่าก็คือ มันไม่โอเคนะครับเพราะผมได้ทำการทดลองหลายเรื่องหลายสารเคมีแล้วนะครับก็ประมาณนี้ ก็อยู่ในระดับดีนะครับดีระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ถึงกับว่าดีมากหรือดีที่สุดนะครับก็คงจะสรุปสำหรับต้นนี้ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปเดิมนะครับก็คงจะฝาก ร่วมคิดพิจารณาไปด้วยกันก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ